มาครับทุกท่านเรามาต่อเกม ravensword Shadowlands นะครับ ในตอนที่ ห้า ตอนสุดท้ายสำหรับเนื้อเรื่องแล้วนะฮะ มา วาร์ปไปเลย Not even <laughs> not even เออ นะครับ ลิ้นพันไปหน่อย อันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่เป็นเนื้อเรื่อง <laughs> ไม่รู้นะฮะว่าจะเล่นจบไวแค่ไหน แต่ก็ผมก็ไปซื้อตรง stack อะไรมาเยอะเรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมบวกบอกเลย นี่ พร้อมเจอกับบอสแล้วนะฮะ เหลือแค่เอาดาบ Raven Sword แค่นั้นก็ easy แล้วนะฮะ มาคุยกับ Archmage นะฮะ
Be welcome here.
ยินดีต้อนรับสู่ที่นี่ ข้าได้ Raven Stone จากเจ้าชายโซเลรินแล้ว วิเศษมาก ทาเรียสเป็นหนี้บุญคุณเจ้ากับสิ่งที่เจ้าทำมาทั้งหมด ในที่สุดเราก็สามารถหาดาบแห่ง Raven Sword ได้แล้ว นี่นะฮะ ข้าจะหาดาบแห่ง Raven Sword ได้ที่ไหน ม้วนหนังสือที่ข้าพบบอกว่าเมื่อนำหินมารวมกันแล้ว พวกมันจะเปิดเผยตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ของดาบ Raven Sword ตอนนี้ข้ารู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ในตัวของพวกเขา ดาบแห่ง Raven Sword ต้องอยู่ใกล้ๆแน่ ต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเมือง เจ้าจงไปค้นหาในเมืองเอเว่นและดูว่าเจ้าสามารถหาอะไรบางอย่างที่ตอบสนองต่อเวทมนต์นี้ได้ทีสิ โอเคนะฮะ ก็ให้ไปหาดาบนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ มันจะอยู่ตรงกลางเมืองเลย ผมเคย <laughs> ต้องพูดว่าเคยดูมาแล้วนะฮะ แหมเคยผ่านมาแล้วนะ นี่มันอยู่ตรงกลางเมืองเลยนะ เซาท์เอเว่น แหม มีใครดูผมตั้งแต่ part แรกยัง part สุดท้ายบ้างเนี่ย <laughs> คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวให้หัวใจนะฮะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับผม ในสุสานเลยนี่ เป็นสุสานของจักรพรรดินะฮะ เรียบร้อย ผมได้มาแล้วนะฮะ แม่ มา กลับมาเลยนะครับผม คุยเหมือนเดิม
Be welcome here.
ยินดีต้อนรับเจ้าสู่ที่นี่ ข้าพบดาบฮาเวนซอร์สแล้วมันซ่อนอยู่ในสุสานของกษัตริย์โอวิน เหลือเชื่อมาก ดาบมันอยู่ที่นั่นตลอดมาหลายปี ใต้หัวใจของเอเว่น และดาบนี่ก็ไม่มีสนิมให้เห็นเลย ขอบใบดาบมีความคมกริบราวกับเพิ่งหลอมขึ้นมาใหม่ พวกเราประสบความสำเร็จแล้ว เย้ บางอันมันก็ เจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อเจ้าพร้อมแล้วข้าจะเปิดประตูสู่ Shadowland นี่นะฮะ ข้าพร้อมแล้วที่จะให้ท่านเปิดประตูสู่ Shadowland งั้นก็เอาเป็นว่าจุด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  น่าจะเริ่มแล้วนะฮะ นี่มาแล้วนะครับผม เปิดประตูแล้ว นี่ประตูสู่ Shadowland เฮ้ยเล่นจบได้วะ <laughs> หมายถึงอัดคลิปไปเล่นจบอะนะ Shadowland รอเจ้าอยู่ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง เออ เออ ไอ้แก่นี่ลืมข้าไปแล้ว เจ้าแก่นี่มักจะลืมข้าเสมอ แต่มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เจ้าแก่นี่เป็นจอมเวทมานานเกินไปแล้ว มันคงได้เวลาที่เจ้าแก่นี่ต้องเกษียณนะวะ มันเป็นอะไรที่สะดวกมากที่เจ้าเปิดประตูนี้ให้ข้า ตอนนี้คงได้เวลาที่ออทอสต้องมายังโลกแห่งนี้แล้ว และสำหรับเจ้ามันหมดเวลาที่เจ้าจะเป็นฮีโร่แล้ว หมดเวลาเป็นเป็นฮีโร่งั้นเหรอ เออ คาวาเน่าคาวาเน่า คาวาน่าอ่านชื่อมันอย่างเงี้ยกัน คาวาเน่าชื่อแปลกๆนะฮะ แหมผมไม่รู้จะอ่านมันยังไงดีโอ้มันวาร์ปได้ อือ โกงไปไหนอ้าวนี่โดนสับสองทีตายเอาไงอ่ะดาบแรงนะฮะ เฮ้ยอาเมสเป็นไงบ้างเนี่ย บัดนี้จงดูอาเมสผู้ยิ่งใหญ่ ซับมันขึ้นนานมาก นี่คือสิ่งที่ความภาคภูมิใจและความเย่อหยิ่งของข้านำมา ให้ตายสิโง่ที่สุดเลยความแข็งแกร่งที่เหลืออยู่ของข้าข้าจะใช้มันเพื่อเปิดประตูให้มันเสถียร เจ้าต้องรีบแล้วเจ้าสามารถยุติอันตรายที่นำมาสู่ทาเรียสได้ ข้าออทอสซะและกลับมาโดยเร็วก่อนที่ประตูจะถูกทำลาย และข้าขอให้ทาเรียสยกโทษให้กับข้า เออคำสุดท้ายนะฮะ หรือไม่ท้ายสุดปะเราต้องรีบเข้าไปวะ มานะฮะ เจอ monster ลูกกระจอกฮะ นี่อย่าไปกลัว ดาบเราใส่ไฟมาเต็มที่นะฮะ ผมใส่ perk ไฟมานะครับสับแป๊บเดียวตายนะฮะ เนี่ยสับสองรอบตายนะครับ นี่ดาบ Ravenverse นี่มันแรงจริงตามชื่อเกมเลยนะฮะ แม่ ดาบ Ravenword แห่งความมืดประมาณนี้เหรอชื่อเกมมันอะ Ravensword Shadowlands ก็จะแปลไงดี <laughs> แม่ตั้งแต่เล่นจบเพิ่งจะมานั่งคิดบทแปลนะครับว่าจะแปลชื่อเกมว่ายังไงดี แม่ ดาบ Ravenword กับเมือง <laughs> แห่งความมืดเหรอ <laughs> เมืองแห่งเงามืดเหรอแม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะอันนี้ผมแปลเล่นๆเฉยๆตามสไตล์ของผม อ่าไฟตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะให้เราใช้เอ่อดูนน้ำแข็งนะฮะ เฮ้ยไม่ถึง เอ้าตาย <laughs> Energy หมดนะครับ อ้าวไม่ได้อ๋อมันได้แค่อันที่สามตรงนี้ใช่ไหม สักครู่นะขออนุญาต save เกมก่อนเดี๋ยวมันแบบ <laughs> แม่เดี๋ยวตายนะครับ แต่ดูๆแล้วมันก็ไม่น่าตายหรอกเพราะว่าผมใส่ของมา full นะฮะจริงๆแล้วเราควรที่เอาชุดเกราะเอลมานะฮะมันจะได้แบบยังไงอะเพิ่มการป้องกันนะครับแต่ว่าเอาตรงๆชุดที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ย <laughs> มันก็ป้องกันดีแล้วนะฮะสำหรับผมแล้วมันยังเท่ด้วย ผมก็จะใส่ชุดนี้ดีกว่านะครับไม่เลยไม่ใส่ชุดเอลเพราะว่าชุดเอลผมก็ขายไปแล้วนะครับ <laughs> ไปกระโดด ตอนเอ้ยทำไมเรากระโดดแบบรู้สึกมันกระโดดเตี้ยจังวะชิบหายวะอย่าบอกนะว่าผมไม่ได้ไป <laughs> น่าจะเป็นจริงนะฮะ skill กระโดดผมเวลหนึ่งอะตายวะ ผมลืมไปว่าผมอัพแต่ดาบนะฮะลืมอัพแบบไอ้พวกกระโดดด้วยอะแหมพูดหลาย part ว่าจะไม่ให้ตัวเองลืมอัพกระโดดที่ไหนได้กูก็ลืมตัวเอง <laughs> ต้องดูก่อนนะครับว่ามันจะโดดถึงไหมแต่ว่าไอ้ตรงพวกเนี้ยแรกๆอะมันโดดถึงอยู่แล้วนะฮะแต่อันที่สองอันที่สามมันจะโดดไม่ถึงกันสิเนี่ยอันที่สามเนี่ยดูซิถึงไหมเอ้ยที่สามถึงอยู่ต้องมาลุ้นกับที่สี่นะฮะถ้าโดดตรงนี้ได้ก็คือผ่านนะครับ โอเคไม่ผ่านนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยไปเล่นอัพ skill มานะฮะนี่อัพ skill กระโดดเนี่ยคืออันแรกเลยนะฮะ เนี่ยอันแรกนะครับทุกคนต้องไปอัพมาให้เป็นเวลสองหรือเวลสามหรือเวลสี่ขึ้นนะครับมันถึงจะแบบยังไงอ่ะสามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้แล้วไปตีกับบอสได้นะครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่แบบเล่นตามผมนะฮะแนะนำว่าให้อัพเป็นเวลสามอ่ะอืมแล้วค่อยเข้ามาตีนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ออกจาก Shadowland ไปแล้วก็แบบไปฟาร์มเวลตรงไอ้ตรงเอลมานะฮะไปสู้กับ Dark Elf มานะครับ แล้วก็ได้เวลมาโคตรเยอะพอสมควรผมเลยมาต่อได้นะฮะ มาตรงนี้ปีนขึ้นไป พร้อมละ มีกระโหลกด้วย เท่จัด มาพร้อมแล้วเฮือ Shadow Thor ทอแห่งเงามืดกันหรือ นี่ นี่ นี่เรียบร้อยนะฮะตาย อู้ดาบ Raven Sword นี่มันแรงจริง Raven Word สิเอ้ย Raven Sword เออถูกละคือชื่อเกมมันตอนเด็กผมอ่าน Raven Word จนติดปากนะครับพอโตขึ้นมาเพิ่งรู้ว่ามันอ่านว่า Raven Sword นะครับ มาเจอบอสตัวสุดท้ายนะครับผม มาแล้วไอออทอสนะฮะ ผมไม่มั่นใจนะชื่อมันอ่านยังไงแต่ผมอ่านอย่างนี้นะครับผมเอาไปว่าถ้าสมมุติผมแปลผิดพลาดหรืออ่านผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมแปลในสไตล์ของผมเลย โหมันโจมตีเราเลือดลดไปครึ่งหลอดแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมมี potion เพียบ บอกเลย potion เรานี้เยอะนะฮะนี่ซื้อมาสิบอันนะเอาดิ เรียบร้อยนะครับเดี้ยงสุดท้ายก็ต้องตายตอนจบเฮ้ โอ้จบอย่างรวดเร็วอ่ะ part นี้สั้นมาก อ้าวได้แล้วนะฮะ เจ้าทำมันสำเร็จนั่นมันเกินความคาดหมายของข้าเลย ตอนนี้ข้ากำลังจะตายแล้วแต่ข้าจะตายอย่างสงบ ข้าไม่สามารถควบคุมเวทมนต์ของประตูได้แล้วมันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆมันไม่เสถียร หนีไป หนีไปจากที่นี่ข้าพูดวันนี้เออไปนะฮะไอ้บอยเขาตายแล้วจริงๆแล้วเขาพูดถึงคำว่าเขาพูดว่าแล้วก็เขาก็ตายแล้วนะฮะ ดูบันลังซะหน่อย อันนี้ก็ Shadowland ครับไปได้แค่รอบเดียว <laughs> จริงๆแล้วเราฟาร์มเวลใน Shadowland ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่เอาแล้วหอคอยแห่งอาร์เมสไม่ได้มีอีกแล้ว เรียบร้อยนะครับถล่มแล้ว มีข่าวลือว่าอาร์เมสและคาวาน่าศิษย์ของเขาได้ต่อสู้กันด้วยเวทมนต์ครั้งยิ่งใหญ่ แต่ในเวลาต่อมาตำนานใหม่ก็ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับนักรบผู้โดดเดี่ยวผู้เผชิญหน้ากับความหวาดกลัวของชาโดว์แวนเพียงลำพัง ซับมันขึ้นไวเกิน เพื่อแสดงถึงความกล้าและความกล้าหาญ ข้าขอประกาศให้ท่านเป็นอัศวินและเป็นแชมเปี้ยนแห่งไทเวียส ขอให้แสงสีทองแห่งเอเว่นนำท่านกลับมาสู่บ้านได้เสมอ ขอบคุณท่านรัฐมนตรี เรียบร้อยนะครับอู้กันจบด้วยอี <laughs> นี่ก็เจนไปจบแล้ว สวัสดีเจ้าคนแปลกหน้า ซับซับเฮ้ย ตอนนี้เจ้าเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่แล้ว บางทีซับมันก็ขึ้นนานเกินไปนะเอาตรง สำหรับข้าเจ้าก็ยังเป็นเด็กที่ขี้ขโมยขนมเค้กของพ่อข้าเสมอ เจ้าได้มอบเหตุผลให้กับข้า ในที่สุดข้าก็ได้กลับมาที่บ้านของข้า ประมาณนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเจ้ากลับบ้าน มาวิสา ว้าไม่จบแล้วเว้ย เกมมาเป็นซอส ไม่จบสักทีนะครับ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าผมแปลผิดแปลพลาดยังไงตั้งแต่ part แรกหรือให้ข้อมูลผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ อาจจะมีการทัวร์เมืองไปละบ๊ายบาย